สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ ในวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับคุณครูนุ้ยอีกเช่นเคย ในรายวิชาภาษาไทยค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูนุ้ยก็จะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักกับคำอุปมาอุปไมย เด็กๆทราบหรือเปล่าคะว่าคำอุปมาและอุปไมยนั้นคืออะไร ถ้ายังไม่ทราบเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยนะคะ
คำอุปมาอุปไมยนะคะก็คือการเปรียบเทียบ ซึ่งประกอบไปด้วยอุปมาและอุปไมย อุปมานั่นก็คือสิ่งหรือข้อความที่ยกมาเปรียบเทียบ ส่วนอุปไมยนะคะก็คือสิ่งหรือข้อความที่ถูกเปรียบเทียบนั่นเอง โครงสร้างของอุปมาอุปไมยนะคะประกอบไปด้วย อุปไมยคำระบุอุปมา อุปมา ซึ่งคำระบุอุปมานะคะ เช่น เหมือน ราว เท่า เป็น คล้าย และอื่นๆนะคะ นอกเหนือจากคำที่กล่าวมาค่ะ ดุเหมือนเสือ อุปมาคือ เสือ อุปไมยคือ ดุ ขมเหมือนบอระเพ็ด อุปมาคือ บอระเพ็ด อุปไมยคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ อุปไมยก็คือขม ใจกว้างราวกับแม่น้ำ อุปมาคือ แม่น้ำ อุปไมยคือ ใจกว้าง สวยราวกับนางฟ้า อุปมาคืออะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ อุปมาก็คือนางฟ้า อุปไมยคือสวย ตีนเท่าฝาหอย อุปมาคือ ฝาหอย อุปไมยคือ ตีน ความรู้เท่าหางอึ่ง อุปมาคือ หางอึ่ง อุปไมยคือ ความรู้ ดำเป็นตอตะโก อุปมาคือ ตอตะโก อุปไมยคือ ดำ เงียบเป็นเป่าสาก อุปมาคือ เป่าสาก อุปไมยคือ เงียบ ตัวอย่างคำอุปมาอุปไมยพร้อมกับความหมาย เดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันนะคะ ดำเป็นตอตะโก หมายถึง ดำมากเหมือนตอของต้นตะโก ความรู้เท่าหางอึ่ง หมายถึง มีความรู้น้อย ราบเป็นหน้ากอง หมายถึง ราบเรียบหมดเสี้ยนหนาม งงเป็นไก่ตาแตก หมายถึง ไม่เข้าใจอะไรเลย ไม่รู้จริง ปั้นน้ำเป็นตัว หมายถึง โกหกเสกสรรปั้นแต่งเรื่องขึ้น โดยไม่มีมูล สั่นเป็นเจ้าเข้า หมายถึง กลัวจนควบคุมตัวไม่ได้ แข็งเหมือนหิน หมายถึง ไม่สะทกสะท้าน ไม่หวั่นไหว เงียบเป็นเป่าสาก หมายถึง เงียบมาก เดินเบาราวกับแมว หมายถึง เดินไม่มีเสียงเหมือนกับแมวเดิน ตรงเหมือนไม้บรรทัด หมายถึง ตรงไปตรงมา ตีนเท่าฝาหอย หมายถึง เท้าเล็กมากเท่าฝาหอย หรือเป็นเชิงดูหมิ่นว่ายังเด็ก เบาเหมือนปุยนุ่น หมายถึง เบามาก หลักการจำคำอุปมาอุปไมยนะคะ ให้จำแค่อุปมาว่าคือการยกสิ่งอื่นมาเปรียบเทียบ เพราะว่าถ้าเราจำทั้งอุปมาและอุปไมย เราอาจจะเกิดการสับสนกันได้นะคะ
นอกจากตัวอย่างคำอุปมาอุปไมยที่คุณครูนุ้ยได้ยกตัวอย่างไปเมื่อสักครู่ เด็กๆรู้จักคำอุปมาอุปไมยอะไรกันอีกบ้างไหมคะ ถ้ารู้จักคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ ในใต้คลิปนี้เลย และในวันนี้นะคะ คุณครูนุ้ยก็มีใบงานมาฝากเด็กๆทุกคน ใบงานในวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนนะคะ ยกตัวอย่างคำอุปมาอุปไมยพร้อมทั้งวาดภาพระบายสีนะคะ และเขียนความหมายให้ถูกต้อง และนำมาส่งในวันเปิดเรียนออนไซต์ค่ะ และอย่าลืมคอมเมนต์ชื่อชั้นเลขที่ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีค่ะ